นี่สัญญาเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ได้มาครั้งแรก
อ่า มาศาลใช่ไหมคะก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่ามาที่นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็วันนี้ก็คือ
ค่ะ
จะมีการนัดไกล่เกลี่ยในครั้งหน้าเพราะว่าวันนี้น้องน่าจะติดภารกิจเลยมาไม่ได้แล้วก็ทำเรื่องนัดไกล่เกลี่ยกันค่ะถ้าสมมติว่าไกล่เกลี่ยไม่ลงตัวหรือว่ายังไงเนี่ยอาจจะต้องนัดสืบพยานกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ในมุมมองของเจนนี่เรามองไว้ยังไงบ้างทิศทางของเราที่เราจะเจรจา
อันนี้เรา
ตอนนี้พอเราท้องเนี่ยเราอยากจบด้วยดีที่สุดนะคะเราก็มี การคิดในใจแล้วว่าเราจะไกล่เกลี่ยออกมายังไงให้เราทั้งคู่เนี่ยจบกันด้วยดีแล้วก็จะได้ต่างคนต่างทำงานและหนูก็จะได้แบบอยู่กับลูกไม่ต้องเครียดมากนะคะเพราะว่าเอาจริงๆเหมือนมาศาลอะไรเงี้ยมันก็ต้องแอบเครียดเนาะเราก็ไม่อยากมีคดีอะไรเงี้ย
เห็นว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือเป็นคุณน้อง ได้มีอะไรคุยกันนอกรอบก่อนหน้านี้
บางทีหนูก็ confirm ไม่ได้นะคะว่าท่านผู้ใหญ่ที่เขาบอกเขาช่วยหรือว่าเขาคุยกันเนี่ยไปในทิศทางไหนเพราะว่าเราไม่ได้ยินกับหูไม่ได้เห็นกับตานะคะจริงๆอยากเจอน้อง เป็น
มากกว่า
มากกว่าเพราะว่าการคุยตรงอย่างเงี้ยมันน่าจะง่ายกว่า
อืม
สำหรับเราสองคน
ถ้าเราคุยกับน้องเอง
ค่ะ
อย่างที่เขาเรียกร้องไปจำนวนเงิน 3 ล้านอะไรอย่างเงี้ยเรา
3 ล้านอะไรเงี้ย
อืม
จ่ายได้ตามนี้
อะไรไหม
ถ้า3 ล้านหนูมองว่าอาจจะยังเยอะไปค่ะอาจจะต้องขอลดลงมาให้มันเป็นเรทที่พอดีสำหรับทุกฝ่ายเพราะว่าจริงๆแล้ว
เรามี
เหมือนตัวน้องลิลลี่ที่ร้องหลักเนี่ยก็ไม่ได้ถึง3 ล้านเหมือนกัน
อืม
อาจจะต้องขอความเห็นใจตรงนี้ว่าทำยังไงให้เราแบบว่าต่างคนต่างพอดีซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วก็ให้จบด้วยดีค่ะ
อย่างเรามีตัวเลขไว้ในใจไหมคะว่าจะได้เท่าไหร่
ก็มีค่ะก็หลักล้านเหมือนกันแต่ว่าก็
1 ล้านตามเจตนาที่เราเคยบอกก่อนหน้านี้ไหม
ประมาณนั้นค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูวันไกล่เกลี่ยว่าทางน้องจะออกมาแบบไหน
อย่างวันนี้ได้คุยกับ
แต่เราก็ยืนยันว่าเราจะไม่ลบ MV ใช่ไหมตามที่เขามีข้อเสนอมาด้วย
เรื่องลบ MV อะค่ะจริงๆทางเจนนี่เองเนี่ยไม่ติดนะเพราะว่าเราไม่ได้อยากมีปัญหาแต่ว่าเนื่องจากในเพลงอะค่ะมีสปอนเซอร์3ตัวซึ่งเราเนี่ยโทรหาสปอนเซอร์แล้ว
อืม
อืม
แต่ทางสปอนเซอร์เนี่ยเขาไม่ยอมเลย
อืม
เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีสัญญาว่าเราต้องมาลบเพลงทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
ก็จะมีปัญหาตรงนั้น
เพราะว่าในเพลงจะมีสินค้า3ตัวถ้าใครดู MV บ่อยๆก็จะเห็น
อ๋อมันจะติดกันมันจะติดตรงนี้
ใช่ค่ะ
โดยตามสัญญาคือมันยึดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าต้องเป็นการเผยแพร่
ต้องอยู่
ใช่ค่ะมันไม่ได้แจ้งกับทางสปอนเซอร์ว่าพี่เดี๋ยวจะต้องลบนะในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้อยู่ในสัญญา
ใช่ เพราะตอนนั้นเราก็มือใหม่เนาะทำอะไรก็ไม่ได้มีสัญญาอยู่แล้ว
แล้วอย่างวันนี้ที่ได้คุยกับทางคู่กรณีอะค่ะทางตัวแทนเขาว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ
ก็ทางตัวแทนก็เดี๋ยวเอาเขาบอกว่าเดี๋ยวเจอกันวันไกล่เกลี่ยอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม
เดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งก็ต้องขอความเห็นใจนิดนึง
อืม
เพราะอยากให้เราแบบว่าจบทั้งคู่แล้วก็อยากให้พอดีกับทั้งคู่ที่สุด
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมามันก็นานมาแล้วด้วยแล้วต่อไป พอมันมีลูกอะพี่นึกออกไหมมันก็แบบเราอยาก
โอกาสที่
ให้ตัวเองแบบว่าสดใสขึ้นสบายใจขึ้นไม่ต้องมาขึ้นศาลไม่ต้องมีปัญหากับใครอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างวันที่นัดไกล่เกลี่ยอีกครั้งคือประมาณวันที่เท่าไหร่
เดือนกุมภาพันธ์ค่ะต้นเดือน
อืม
อืม
ดูเหมือนเราก็เบาลงเหมือนกันนะจากตอนแรกที่แบบเราก็มี
มันหลายอย่างค่ะพี่ก็เห็นว่าแทบไม่ได้พักเลยสำหรับปีที่ผ่านมา
อืม
<laughs> แล้วพอเหมือนเรารู้สึกว่าพอเราเบาลงแล้วบอกกับว่าเราแต่งงานมีลูกอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะต้องเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวให้มากกว่านี้ และบอกกับว่าเราก็ฟังเนาะคนรอบข้างเตือนอะไรที่เรารู้สึกว่าเราผิดจริงหรือว่าเราไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็ฟังแล้วก็ปรับปรุงตัวค่ะ
คิดว่ากุมภาปีหน้าทุกอย่างจบเลยไหมคะ
จะจบนะอยาก
ขอให้จบค่ะ
จบ
<laughs> สาธุก็ต้องอยู่ที่ฝั่งน้องด้วยค่ะก็ต้องขอความเห็นใจนิดนึง
อืมจริงๆตอนนี้มุมมองชีวิตเราเปลี่ยนมาตั้งแต่เรามีครอบครัวมีลูกอะไรเงี้ยเพราะว่าดูเหมือนเจนนี่ทิศทางเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเดิม
เออพอมีน้องมา
ค่ะด้วยความที่เจออะไรมาเยอะมากนะคะแล้วเราก็ตอนนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าเข้ามาใหม่ๆนะจุดๆนี้มันก็ยากสำหรับการปรับตัวแต่ว่าตอนนี้หนูก็เริ่มรู้แล้วว่า เราควรจะวางตัวยังไงควรจะทำยังไงในการสร้างผลงานต่อไปทำสัญญาแบบไหน พูดคุยกับสื่อยังไงหรือว่าเวลาไลฟ์สดเวลาทำงานนะคะต้องเบาลงยังไงแบบบางทีเมื่อก่อนมันอาจจะแรงไปนิดนึง
อืมอืมอืมแต่น้องๆก็ยังให้ความไว้วางใจในการที่จะมาอยู่ในค่ายเราตลอด
ค่ะ ก็ดีใจค่ะอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เรารู้สึกดีใจที่ทุกคนยังอยากที่จะมาสมัครค่ายเพลงของเรานะคะซึ่งเรื่องค่ายเพลงเนี่ยยังยืนยันที่จะทำต่อไปนะคะแต่ว่าถ้าจะถามว่ามันจะมีเรื่องผิดพลาดอีกไหมกลัวไหมเงี้ยเราตอบไม่ได้แต่จะทำให้ดีที่สุด
จะเริ่มกลับมาทำเต็มรูปแบบ
ปีหน้าค่ะต้นปี
อืม อืม
กลับมา
ตอนนี้เต็ม
เต็มรูปแบบเพราะว่าตอนนี้ตึกบริษัทก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
อันนี้คือที่นู่นใช่ไหมหรือว่า
ที่นครศรีธรรมราชค่ะ
อ่ะถามถึงเรื่องน้องเป็นยังไงตอนนี้
อืม
ตอนนี้4 เดือนค่ะเป็นผู้หญิง
อืมเพิ่งซื้อบ้านเป็นของขวัญให้ลูกสาว
ใช่ค่ะหนูแบบบางทีเราตอนเราเด็กๆเรารู้สึกว่าการเกิดมาแล้วมันได้รับความลำบากเงี้ยมันเหนื่อยมันแบบสงสารตัวเราตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าถ้าเรา ให้เขาพร้อมมากที่สุดแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราค่อยแบบสอนเขาให้เป็นคนดีให้แบบโตขึ้นในสังคมที่ดีก็น่าจะดี
ทำไมถึงเลือกอยู่ที่กรุงเทพซื้อที่กรุงเทพ
เพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาเวลาอันเนี้ยซื้อไว้ให้ลูกก็จริงแต่ว่าพวกเราก็ยังคงต้องมาพักผ่อนอาศัยยืมก่อนยืมก่อน <laughs> ก็คือเหมือนที่ผ่านมามาเล่นคอนเสิร์ตมาถ่ายรายการจะเปิดโรงแรม
อ่า
คืนนึงเป็นสิบห้องอะแม่เนาะเราก็เดือนคืนนึงก็เป็นหมื่นนะคะซึ่งถ้าเดือนนึงมา15 วันอย่างเงี้ยมันก็หลักแสนไปแล้ว
อืม
ทีนี้เราก็คิดมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเราแค่รอเรื่องความพร้อมเรื่องของเงินเพราะว่าก็อยากซื้อสดแล้วก็ไม่อยากผ่อนไม่อยากเป็นหนี้เป็นภาระ
อันนี้ก็คือสดจริงๆ
ซื้อสดเลย
ใช่ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่คะ
15-14 ล้านประมาณนั้น
อ๋อทีเนี้ยคนก็เลยดราม่าตั้งคำถามอย่างที่เราตอบไปนั่นแหละว่าแบบเงินใครอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จริงๆหนูไม่อยากให้มองว่าเป็นเงินใครเพราะว่าตอนนี้หนูกับยิวเนี่ยเราคือครอบครัวเดียวกันเราใช้เงินกระเป๋าเดียวกันยิวทำงานก็ฝากไว้ที่หนูหมดเลย
อ่ะ
<laughs>
เออ
ทำไมเสียงอ่อนอะจังหวะเนี้ย
ดีมากอยู่ด้วยกับพี่ตาด้วย
<laughs>
อยู่บอกถามผมยัง
ใช่ไหม
เออ อืม
ค่ะ
จริงๆแล้ววันนี้มันสมบูรณ์ในตามที่เราคิดไว้มาเพราะเราอยากมีลูกเราอยากแต่งงานที่เราเคยพูดไว้
ถ้าเป็นชีวิตครอบครัวน่าจะสมบูรณ์ค่ะเพราะว่าเหมือนพอมีลูกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลิลลี่หรือคุณแม่ทุกคนก็แบบมีความสุขมากขึ้น happy มากขึ้นแล้วเราก็เหมือนเลิกโฟกัสโลกโซเชียลมากขึ้นเพื่อที่จะมาโฟกัสว่าวันนี้ต้องกินของบำรุงนะวันนี้ต้องห้ามนอนดึกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องแบบคำนึงถึงลูกมากขึ้น มันเป็นความรู้สึกที่หนูเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะนิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนใส่ใจเขาตั้งแต่เขาอยู่ในท้องได้ขนาดเนี้ยค่ะ
มันเป็นไปโดยอัตโนมัติเลย
ใช่ค่ะ
แต่แบบดราม่าต่างๆมันก็เข้ามาอยู่
ยังมีอยู่บ้างเราตั้งรับกับมัน
ค่ะ
มันตั้งรับยังไงบ้าง
ยังไม่ให้น้องเครียดด้วยตัวเราเครียดด้วย
ตัวหนูเนี่ยพยายามที่จะไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์แล้วเพราะว่ายังไงเนี่ยมันไม่มีทางที่จะไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าเราก็ยังอยู่ตรงนี้เรายังต้องอยู่กับไลฟ์สดต้องอยู่กับโซเชียลไปเรื่อยๆตั้งรับให้ได้ก็คือเราต้องนิ่งให้มากที่สุด ถ้าสมมติว่าผิดจริงก็แก้ไข ถ้าไม่ผิดก็อยู่เฉยๆเพราะว่าอธิบายไปบางทีคนที่เขาแบบไม่ได้เป็น FC หรือไม่ได้ชอบเราตั้งแต่ข่าวที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้ชอบอีก
อืมแล้วอย่างยิวอะสรุปแล้วคือเขา
อย่างเรื่อง
นิวชินยัง
มาช่วยเราไลฟ์สดเป็นอาชีพหลักเลยหรือว่า
ชินยัง
อาชีพยิวเขาคือยังไงหลายคนยังสงสัยว่าเรายังคงเป็นจะเป็นตำรวจอยู่จะเป็น
เป็นตำรวจอยู่ไหม
นายร้อยอยู่ไหมหรือ
นี่ก็เป็นเรื่องของอนาคตอะครับตอนนี้ก็
เรื่องนายร้อยเดี๋ยวไปว่ากันอนาคต
ช่วยครอบครัว
ตอนนี้ยังรับราชการอยู่ไหมหรือว่ายังไง
ตอนนี้ก็ตั้งแต่มีลูกก็มาอยู่กับลูกต้องดูแลเจนเต็มที่
ก็คือลาออกแล้วเหรอครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือเป็นช่วย
มาช่วยดูแล
ช่วยกันหาเงินทางนี้
ใช่ครับใช่
อย่างงานรีวิวพอเราท้องเราต้องเปลี่ยนมุมไหมว่าต้องรับสินค้าแบบไหนหรือว่าเต็มที่เหมือนเดิมเลย
ทำงานหนักเหมือนเดิมจนโดนดุแบบ <laughs> คือเป็นคนติดนิสัยแบบชอบทำงานค่ะแล้วก็อยากสร้างทุกอย่างแบบให้ลูกเราแบบโตมาในสภาวะที่พร้อมที่สุดนะคะแต่ว่าก็โดนแบบดุบ้างว่าแบบเบาลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เบาลงแต่ยังรับงานเหมือนเดิมนะคะ
แต่
อันไหนที่คือแบบเรายัง
ยูไม่ดุ
ดุ
หรือ
ไงคะ
อยู่
ว่า
ไม่ค่อยหรอกครับคือพอเรามีลูกอะจุดโฟกัสทุกอย่างของเราก็ต้องไปอยู่ที่ลูกแล้วครับใช่มันไม่ใช่แค่เราสองคนแล้วคือเราต้องดูแลลูกให้ดีที่สุดครับ
<laughs> ค่ะ
เราเป็นคนคัดเรื่องงานให้เขาเลยไหมคะว่า
ก็ช่วยๆกันครับก็คือแลกเปลี่ยนความคิดกัน
ดูแลท้องอย่าง
ครับ
พี่ย้อนกลับไปถามเรื่องดราม่าเรื่องเงินซื้อบ้านหน่อยว่าพอเราเจอทั้งคู่ด้วยสภาวะอย่างนี้แบบ คุยกันยังไงบ้างคะว่าจะออกมาตอบโต้กันยังไง
อ๋อไอ้เรื่องแบบนี้มันเรื่องปกติอยู่แล้วนะที่ว่าใครก็คิดได้แต่ว่า มันอยู่ที่ว่าเราสร้างกันยังไงมากกว่าครับ
อย่างยิวคือมีภูมิคุ้มกันยังไงบ้างเพราะเราก็ไม่ได้เหมือนก่อนหน้านี้ไม่ได้คนบันเทิงแต่พอ
เหมือนมาแต่เหมือนมาแล้วก็เจอดราม่าเลย
อ๋อ คือผมก็คนธรรมดาแล้วอย่างที่บอกครับเราโฟกัสไปที่ลูก
ค่ะ
โฟกัสที่การดูแลลูกความสุขของลูกครับ
ค่ะ
ดูแลยังไงบ้างครับดูแลยังไงบ้างครับ
ดูแล
ดูแลดูแล
ดูแล น้องลูก
ก็คือว่าอาหารการกินแล้วก็เหมือนเจนเขาเป็นคนที่ชอบทำงานมากจนแบบว่าเวลาพักผ่อนน้อยอะไรอย่างนี้ผมก็พยายามเตือนพยายามอะไรอย่างนี้ครับ
แต่เขาก็ดื้อนะ
ดื้อครับดื้อ <laughs> ใช่
เห็นอยู่นั่นน่ะในไลฟ์อะ
ค่ะ
ใช่
เออ
อย่างนี้งานจะยังไงคะเบสทางนู้นกับทางนี้ทางกรุงเทพ
ค่ะก็รับงาน
อืม
อาจจะแบบรับงานกรุงเทพได้เยอะขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าพอเรามีบ้านเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องเหนื่อยการหาโรงแรมการหาที่พักเนี่ยเราต้องเดินทางเก็บกระเป๋าวันต่อวันมันเหนื่อยแล้วก็เหมือนต่อไปอนาคตที่วางไว้เช่นน้องลิลลี่ค่ะกำลังจะจบม.6
ใช่
ถ้าเขาอยากเรียนที่กรุงเทพเนี้ยเราก็มีแบบที่พักให้น้องไว้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ค่ายเราอยู่ที่นู่นแล้ว
ใช่ก็ไปไปมามาค่ะจะทำแบบวางแผนเรื่องเวลาให้ดีที่สุด
แล้วของน้องนี่แนว
มิถุนายนต้นเดือน
ของ
ตอนนี้คุณหมอนัดเป็นต้นเดือนค่ะแต่ว่าหนูยังไม่ตัดสินใจว่าจะคลอดหรือว่าผ่าอาจจะต้องรอดูอีกทีนึงค่ะ
มันจะทำงานถึง ใกล้คลอด
สัก7 เดือน8 เดือน <laughs> เพราะว่าคุณแม่หนูเนี่ยเป็นแดนเซอร์จนหนูจะคลอดเลย เราเลือดคุณแม่เลือดนักสู้
<laughs> ไหวอะ
ไหว
โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครั
ะ
ะ
บ